สวัสดีครับ เพื่อนๆ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ตาเสนขอทักทายแต่เช้า ทำสินค้าครับ เอารับเมนูมา หัวสิงไคครับพี่น้อง นี่คือหัวสิงไค นำส่งลูกค้าครับ เพิ่นสั่งมื้อนี้ 10 กิโลครับ อย่างต่ำ หลายกว่าหั้นเพิ่นก็เอา <laughs> ครับ ประมาณนี้ นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านสังแป้นครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ครับ ชาวสกล ชาวภาคอีสาน ครับ ชุมชนบ้านสังแป้น ทำมาหากิน ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆ ประมาณนี้ ละเอียดทำความสะอาดครับ ความสะอาด ล้างน้ำ ก็บรรจุมัด ก็ส่งเลยครับ ส่งลูกค้า นี่คือกำลังทำความสะอาดครับ ตัดแต่งประมาณนี้ครับ นี่คือหัวสิงไคครับผม เบิ่งนำกันไปอีกครับ เรื่อยๆ พ่อใหญ่ตาเสนพาเข้าสวนหัวสิงไคครับ <laughs> หัวสิงไคครับผม ไปเรื่อยๆ ครับ วิถีชาวบ้าน ทำนาก็ทำนาปีครับ ปีหนึ่งทำเทื่อเดียวเพื่อนๆ ปีละเทื่อ ปีละครั้ง <laughs> ประมาณครับ นี่คือช่วงทำความสะอาดครับ แบบนี้ครับ ตัดแต่งออก ล้างให้สะอาด กับมัดบรรจุ เป็นมัดครับ มัดละ กำละมัด มัดละกิโล โอ้ สามอันสามอย่าง อันเดียวกันครับ <laughs> เบิ่งนำกันครับ เพื่อนๆ วิถีชีวิตของพ่อใหญ่ตาเสน อันสวนอยู่ฟ้านาอยู่โล ก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ ยามมีก็ทำ ยามบ่มีก็บ่ได้ทำดอกครับ ลูกค้าบ่ส่งเฮาก็บ่สั่งเฮาก็บ่มีงานครับ นี่คือการล้างครับ ตัดแต่งแล้วเฮาก็ล้างครับผม ล้าง มาบรรจุมัด ครับ นี่คือหนึ่งมัด <coughs> หนึ่งมัดครับ คือได้พร้อมส่งแล้วครับ ส่ำนี้ เฮาก็ตัดหางตัดใบ ก็ส่งได้ครับ เบิ่งกันครับ ไปเรื่อยๆ บ่พอเฮาไปเอามาอีกในสวนครับ พอเฮาก็นำส่งประมาณนี้ครับ ขั้นตอนตัดแต่งพี่น้อง ครับ นี่ครับ ล้างน้ำครับผม ล้างให้สะอาด ถูกมัด ครับ นี่เลยมัดที่สองครับสองมัด ครับตัดหางตัดใบละ คือว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผู้ใหญ่เสนในเด้อพี่น้องเพื่อนๆพอได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปหน้าออกมาอีกครับ คลิปน้ำหัวน้ำสวนน้ำผัก ข่าตะไคร้ เปลี่ยนแปลงไปก็แม่นเข้าวัด <laughs> ไปวัดไปว่าทำงาน จิตอาสานำบ้านนำเมืองก็ประมาณนี้แหละครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผมคลิปนี้ขอสวัสดีครับ